วันนี้มีวิธีล้างถั่วงอกให้ขาวและวิธีลวกถั่วงอกให้กรอบมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้มีวิธีล้างถั่วงอกให้ขาวนะคะ และวิธีลวกถั่วงอกให้กรอบมาฝากค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หลังจากเราซื้อถั่วงอกมาจากตลาดนะคะนำมาล้างน้ำเปล่า1ครั้งก่อนเลยค่ะ ขอบอกว่าล้างแบบเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้เขาช้ำนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใช้มะนาวครึ่งซีกนะคะ ต่อน้ำครึ่งลิตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำถั่วงอกของเรานี่ค่ะ ลงไปแช่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีมะนาวนะคะ สามารถใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ แช่เป็นเวลา 20 นาทีเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เพียงแค่นี้นะคะ การล้างถั่วงอกของเราก็ขาวแล้วก็กรอบด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลวกกันเลยนะคะ ถ้าใครที่ต้องการรับประทานถั่วงอกแบบดิบนะคะ ก็นำไปทานได้เลยค่ะ ถั่วงอกขาวแล้วกรอบนานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลวกกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปครึ่งลิตรนะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ก็นำถั่วงอกใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใช้เวลาในการลวกนะคะ 30-40 วินาทีก็พอแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ 30-40 วินาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำเย็นได้เลยค่ะ แช่ในน้ำเย็น 10 วินาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็มีถั่วงอกที่สะอาดและกรอบไว้รับประทานแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญไม่ดำด้วยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ